หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องนาฏยศัพท์และภาษาท่า จัดทำโดยเด็กชายวิทวุฒิ แสงจันศิริ มสองทับสาม เลขที่สิบเอ็ด นำเสนอคุณครูเบญญาภา ภักดี ท่าที่หนึ่ง ท่าท่าน เป็นการใช้มือข้างใดข้างหนึ่ง โดยใช้ส่วนทั้งหมดของฝ่ามือในลักษณะของการตะแคงสั่นมือ ระดับศีรษะ นิ้วเหยียดตึงให้ปลายนิ้วไปสู่ผู้ที่กล่าวถึง ผู้ที่อาวุโสหรือศักดิ์สูง ท่าที่สอง ท่าร้องไห้ เป็นการใช้มือซ้ายแตะที่หน้าผาก มือขวาจีบหายที่ชายพก ตัวพระมือขวาเท้าสะเอว ก้มหน้าเล็กน้อย พร้อมสะดุ้งตัวขึ้นเหมือนกำลังสะอื้น แล้วจึงใช้นิ้วชี้ซ้ายแตะที่นัยน์ตาทั้งสองข้างเหมือนกำลังร้องไห้ ท่าที่สาม ท่าตัวเราแนะนำตัวเอง เป็นการทำมือซ้ายตั้งวง แล้วพลิกข้อมือ เปลี่ยนเป็นจีบหันเข้ามาระหว่างอก มือขวาเท้าสะเอว หรือจีบหลังก็ได้ ท่าที่สี่ ท่าเรียก เป็นการใช้มือข้างใดข้างหนึ่ง ตั้งวงด้านหน้าแล้วกดข้อมือลง เดินมือเข้าหาตัวเล็กน้อย เอียงตรงข้ามกับมือที่เรียก ท่าที่ห้า ท่าไป เป็นการทำมือจีบหายระดับไหล่ แล้วหมุนข้อมือเป็นจีบคว่ำลง หักข้อมือปล่อยจีบออกเป็นวง เอียงศีรษะตรงข้ามกับมือที่ทำ ท่าที่หก ท่าดีใจ เป็นการใช้มือซ้ายกรีดจีบ หักข้อมือให้ปลายนิ้วชี้และหัวแม่มือหันเข้าหาใบหน้าให้อยู่ตรงกับปาก ท่าที่เจ็ด ท่าโศกเศร้าเสียใจหรือห่วงใย เป็นการประสานลำแขนส่วนล่างใช้ฝ่ามือทั้งสองวางทาบระดับหน้าท้องใกล้ๆกระดูกเชิงกราน ท่าที่แปด ท่าปฏิเสธ เป็นการใช้มือข้างใดข้างหนึ่งตั้งวงหน้า สั่นปลายนิ้วไปมาช้าๆ ท่าที่เก้า ท่าอาย เป็นการใช้ฝ่ามือแตะข้างแก้มใกล้ขากรรไกร ก้าวเท้าข้างที่มือแตะแก้มไขว้ไปอีกด้านตรงข้าม ก้าวหลบคนที่เราอาย ส่วนใหญ่เป็นท่าของตัวนาง ท่าที่สิบ ท่ารัก เป็นการทำมือทั้งสองตั้งวงไขว้กันระดับอก แล้วหมุนข้อมือทาบลง หากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ ขอบคุณครับ